ต้องเดาแห้งๆแต่คนมามีผัวต้องเดาแห้งๆนะคะแล้ว เฮ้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 
บรรยากาศดีๆครับ นี่บรรยากาศดีฮะ กินบักม่วง
ไอ้ มันมันมันออกมาสองจังซี่
ออกสอง
แบบใด
สองจังไดครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันสองข้างผมกับผมกับบ่เก่งปานใดเด้เรื่องยังไฟก็ได้ผมแฮงมักซื่อๆ
อ๋อสองข้าง
อือ จังซี่แหม
เอ่อ ยูแอมมันปรับโมโนได้ป่ะบ่ได้
บ่บ่บ่มีหยัง
เออต้อง
เอาเอา
ต้องได้เฮ็ดสายไว้แหล้วครับ
แบบใดผมบ่เข้าใจ
หมายถึงว่า เราเฮ็ด เนี่ยหัวเดียว
อืม
หัวเดียวให้มันออกสองเส้น
อืม
ครับ
เอาจั่งซี้ ให้มันดังอัน
และอันเดียว
อันอันอันเดียวไปก่อนก็ได้
ข้างหนึ่งมันขับสี่อันได้ป่ะครับ
ไหวบ่
ก็เปิด
ฮ้อนซื่อๆเนาะ
เปิดค่อยๆก่อนบ่จังจังเบสสายไม่ย่ำย่ำใส่งานจริงเขาจัง
เออ
เอ่อ
เข้าใจครับ
ขับสองข้างอ่า
เออ
ไอไอต่อใส่สี่อันเลย ต่อใส่น้ำกันเลย
ได้อยู่
ครับแต่เราต่ออันเดียวเพราะว่าช่องเรามันมันเต็ม
บัดนี้มอนิเตอร์เรา มอนิเตอร์ขยายตัวหนึ่งก็มันก็พังเอาเอาตัวผมว่าจะเอาตัวนี้ครับมอนิเตอร์นำมันนะ
อ๋อข้างหนึ่งฮอนข้างหนึ่งมอนิเตอร์นะครับ
เออ
หาจัดไปเลยครับ
ให้มันดังอันนี้ก่อนก็ได้สองอันก่อนก็ได้นั่นแหละ
ครับ แต่ผมอยากให้มันดังสี่อันเด้หามันเสียงมันกวนกัน
เตี้ย้ เอาก็ได้ครับ
ห้ามันไปไล่อื่น
ปกติอันมันสิได้อยู่เทิงพุ่นล่ะฮ้อนบ่ค่อยอยู่นี่ดอก ผมมันผมย้านได้จูนยากอยู่นะ
อ๋อ
ปกติผมเอาไว้ทั้งสูง
อ๋อครับเอาบ่มีปัญหา นี่นะ
บ่ยากครับ
เบียเตอร์โบแฟดแม่นบ่ครับ
มันบ่แม่นแค่โบก็บ่แม่นบีวีก็บ่แม่นครับ ไปเบิ่งเอา
ว่า จะเป็นหยังติ อันนี้ฮะพาดูฮะอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะวันนี้ อ่า อันนี้เป็น เดี๋ยวนะผมส่องดูก่อน ส่องดูก่อน เออตู้ยังวะ ดอกมันอยู่ตรงใดครับไอ้
ดอกมันขวมลงครับ
อ๋อความลง
ครับ
เออว่ะ
มันขึ้นไปข้างบน
เออน่าสนใจดังดีป่ะครับ <laughs> หัวเราะ เฮ้ย
ถามว่าดังดีเนาะ
มันต้องดีใช่ไหม
ผมบ่ได้มาดอก
ดังดีป่ะเอิญผมมาดิ เฮ้ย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  อ่ะนี่ครับนี่คือฮอนนะฮะ ส่วนส่วนตู้กลางแหลมก็ ไอ้สิบสองหรือสิบห้านิ้วนี่ครับ
อะไรครับ
เนี่ย
สิบสองนิ้วครับ
อ๋อสิบสองนิ้วสองทางครับแหลมจรวดนะฮะตามที่เลี้ยวเห็น นะครับ นะ ส่วนตู้เบสก็ ดอกมันคว่ำลงฮะ ดอกมันคว่ำลงมันจะมีลิ้น เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าในกล่องเหลียวเห็นบ่น่าจะไม่เห็นอะ
อย่าไปเบิ่งโลโก้เด้อโลโก้ผมเฮ็ดเอาเองเด้อ
ว่า เอฟ สิบแปด ติ อ่าเห็นแล้ว อ่าดอก ดอกมันคว่ำลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีลิ้น ตู้เฮ็ดเองป่ะครับ
มันสร้างมาตั้งยืนหมดเลยครับ
อ๋อ
เพิ่นก็มีโรงงานเพิ่นอยู่นะ
อ๋อ สั่งทางอื่น เฮ็ด แต่ เอฟ สิบแปด นี่เฮ็ดเอง
เออ
อ๋อโอเค
มันบ่มีสติกเกอร์มาแล้วเจียวอีหยังเนาะแบบดึก
อ๋อมัน บ่มียี่ห้อติ
บ่
เออก็เลย
ยี่ห้อเพิ่นมีอยู่ล่ะแต่เพิ่นบ่ได้ให้มามันยี่ห้อหยังผมจำบ่ได้
โอ้ก็เลยใส่ยี่ห้อไอ้ของเลย เนี่ยแซ่บป่ะแซ่บป่ะ แซ่บป่ะ เออเป็นได้แก้วเท่ป่ะแก้ว เออ เท่มาก เอาโอเคไอเปิดเลยครับพ่อ
แต่ว่าตัวนั้นผมว่าสิเอาขึ้นอีกมันเสียงกลางอยู่
อ่าได้ครับได้ได้
ผมดูเห็นว่า
เปิดคอร์ดให้ไอ้นะ เนี่ยสวิตช์อยู่ข้างหลังเห็นปะ เปิดเป็นปะ เปิดคอร์ดไหม เห็นปะ เห็นไหม ว่าใส่เด็กหน่อยเปิดคอร์ดแล้ว ต้องเปิดเป็นหน้าอยู่เป็นลูกสร้างแม่นครับ ลูกสร้างต้องเฮ็ดได้ อย่าขุบไฟได้ อ่าโอเค นี่อายุเท่าไดละจักปีละ
อืมแปด
ยี่สิบแปดแล้ว โอ้โหดตัววะ <laughs> เหี้ยแล้ว อายุแปดปีก็ได้สะเนาะบ่ยี่สิบแปดก็ได้ <laughs> เอาผ้าเอาผ้าเช็ดนี่นี่เอากล้องกล้อง เดี๋ยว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  อ่าอ่า โอ้ โกงอายุแน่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 โอ้ โกงอายุบ่ได้ตัวนี้เหรอ อ่า
เป็นอย่าง คือว่าเป็นน้ำเส้น ย้อนควายตามตะปีก่อน เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดแต่เอวมันลัน ยังดังอะดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดแต่เอวมันลัน เสียงดังอะดังปัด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  อยากไปหา หมอมีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการทุเลาเพื่อมันเศร้า เราตามเสียง เพลง ไหนใครยังไม่มีผัวมีไหมคะ ต้องเดาแห้งๆแต่คนมามีผัวต้องเดาแห้งๆนะคะแล้ว เอ๊ะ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 
อันนี้เบสสองแท่นนะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่ง เอวเก่ง
มิก
แล้
หนึ่งตัว
วเรา
ของดิจิตอลจาก Bose Audio Technic
ก็เข้าใจคือกันจักว่าเอวค่อยเป็นอย่าง
ระบบสี่ทาง
หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัง
ระบบสามทางฮะ
ย้อนควายดำแต่ปีก่อนอะเตรียมตัวเลย
ระบบสามทางมี horn ด้วยฮะ
เอวลันปันลันปันลันปันโอ้โหเอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันลัน เสียงดัง
อันนี้มอนิเตอร์
อะ พร้อมกันเอวลันปันลันปันลันปันมาเอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันลันเฮ็ดดีเถอะวะเสียงดัง
มอนิเตอร์
อะดังปัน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  อยากไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เราตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงเข้ามาดนใจ ต้องเดาใส่ เอวลันปัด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 
ผู้สาวใส่ยีนโยกไปเด้อ ชะ เอวมา เห็นเธอนุ่ง
อันนี้ใส่ดีเลย์นะฮะ
กางเกงยีนจนก็เห็นตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นกอ ส่วนบนก็สวดจูนพูนสลางก็ผัดนูนมนาสูนทะเลนองกางเกงปิดจนเป็นของไอ้ก็ยืนทะเลมองภาพนอนน้องบาดใจ ยี่ห้ออหย่างเดียน้องลาว่า
นั่นละพระโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาในปีกว่าเปลี่ยวเดี๋ยวนี้ยังมีบางแต่เดินทางมาบอกแฟนหมอลำให้รูปรอกันได้อ่อนจะตักเป็นดับปัดอากาศบ่แค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่อางเถิดนา ขอบคุณแดนเซอร์หน้ารถแห่ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่มอบขึ้นมาให้ทีมงานด้วยค่ะอ่ะผัวมาผัวมาอีกจะหนึ่งผลงานเพลงตามครับขอ ขอเสียงทีมงานคณะเจ้าภาพดังๆในช่วงนี้หน่อยเร็ว ตอนนี้บ่ฮู้คือกันว่าว่าเมาเหล้าหรือเมาแดดทีมงานเจ้าภาพเฮามาดิ เชิญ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  เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟเพราะน้องกับอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานอายอนความมีแหงบ่แพงและปราณีภัย เจ้าเจ้าเจ้าที่ว่ากันยังสัวใด จังใดกันนี้บ่ทัน กันย้อนน้องเงียนกะเชิกว่าเขามีแหงคือกัน จึงเกิดอาจึกอาจึกนำลับลาแต่ฟ้า
ป่ะ สุดยอด
ก็เห็น
ดังดีครับเดี๋ยวผมขึ้นดีเลขกัน
สิลีกเป็นทางไหนน้องแน่โอ้ยสิลีกเป็นทางไหนน้องแน่ผัวต้องเป็นเตะแท้แท้ผลมาแล้วเรื่องเฮา อุกอังเอาที่เราสิเฮ็ดจังใดป่าบุญอยู่บ่ลางสร้างไว้แท้นอนนี่ แก้โตไปที่ก็แค่ผ้าเขาสิขาวทิมแบ่งทั้งสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ
เอาที่ไป
เอาแล้วแต่ล่ะครับผมจั่งใดก็ได้นะผมบ่ได้ยาก
เดี๋ยวไป ดีแล้วเด้
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
ครับสมมุติว่าเราเปลี่ยนแอมป์ใหม่เราต้องได้เซตอิหยังอีกบ่
มันบ่ต้องครับ
อ๋อ
ไอ้ที่เปลี่ยนหยังก็เปลี่ยนแต่เบียดด้วยแม่นบ่
แม่นเสียงเบียดเสียงกลางพอ
เพียงอาจเปลี่ยนบ่ครับ
ดังดีบ่คือพอคือบ่
ขาดแต่เสียงเบียด
เสียงเบียดมันก็บ่ดังดอกใบหนึ่งเนาะ
<laughs>
แต่ว่าเสียง เอาไป
อืม
อ้อมเลย
แล้วอันนั้นเด้บัดนี้อันไมค์เราเด้มันขวัญนี่แหมผมนี่ล่ะแนวสำคัญผม
ไม่ไอ้ใส่ไม่หยังฮะ มีไป
แต่เก่าผมก็ใช้ไมค์ลอยนั่นล่ะบัดนี้มัน ไปหมดแล้วเหลือแต่ไมค์สายนี่แหม
ไกลแล้ว เอาว่าเอาไม่ร้อยไม่บ่ครับ
โอ้ยอย่าฟ้าวหลายแต่แต่ส่ำนี้
<laughs>
เอามันเอาเนี่ยล่ะผมบ่ได้ยากเด้อเรื่องเรื่องหมู่นี้
แต่
มันมักคือหยังนี่
เออ
เอาสมมุติว่าเราเอาไมค์สายลองลอง
ได้ได้ได้เอาเอา
ลองปึ๊บบัดนี้เรามีไมค์ลอยเอามาใส่ได้คือเก่า
ได้ ไม่ร้อยขึ้นอยู่กับไม้มันเด้ว่าไม้ไม้ตัวนั้นหัวไม้มันสิโด่งอิหยัง
แนว
ไอ้ต้องหาไม้ร้อยที่มันแฟต
มันจั่งสิบ่หอน
อ่า มันจังสิบ่หอนอย่างที่เราเฮ็ดไว้มื้อนี้ เดี๋ยวผมสอนเฮ็ดก็ได้เอาไม้สายมาเสียบเบิ่ง เฮ้ยได้ว่าดังดีเด้ ดังดีดังดี
เลยตัดหายใจ บอกไปมา อายนี่เป็นสามีที่ดีน้อง
เดี๋ยวเป็ดนี่ไหม
อายนี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิบ่คงพอจังสิดอกแน่นอนน้องชิงย้อนว่าไอ้ได้เฮ็ดไรละยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายตีอายเฮ็ดดีน้ำบ่ยากินสุราเมาเมมาไว้เว้นแต่ละวันเป็นอายนั้นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไปขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยดอกคนดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวแจมแจกกันเสียที ผัวมาผาบัวจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากอีหลีถ้าน้องหอยเชี่ยวน้องหอยดำมันบ่ดี แม่ปืนมาพี่อย่าไม่เฮ็ดเขามาหาน้องนี่อย่าไม่ เฮ็ดเขา
อ่ะโอเค
เอวเด้อผู้สาวเอวเด้อ
อ่าโอเคครับประมาณนี้ฮะ สุดยอดเลยว่ะ